สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง Chompho Channel นะคะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาสอนทำวิดีโอนะคะให้ชัดแต่ว่าชัดแบบอนิเมะนะคะทุกคน คือมันทำให้ภาพดูเนียนแล้วก็ดูชัดมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามันจะเป็นยังไง ส่วนวิธีการทำนะคะ เขาได้วิธีการทำมาจาก TikTok ท่านหนึ่งนะคะ ก็คือคนนี้นะคะ ก็ขออนุญาตมาสอนทำตามคนนี้นะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าคอนเทนต์มันน่าสนใจนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาทำให้ทุกคนได้รู้นะคะ แอป Meitu เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆกดมาที่แก้ไขวิดีโอ แล้วเราก็กดวิดีโอที่เราไปถ่ายมาเลยนะคะ นี่นะคะเขาก็ใช้ตัวนี้นะ จากนั้นนะคะ ให้ทุกคนกดมาที่แก้ไข แล้วก็ให้เลื่อนมาคำว่า เอช ดี ตรงนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็รอตรงนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนพอเราทำครบสี่รอบมันก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะคือเรายังไม่ได้ใส่เสียงนะคะทุกคน ซึ่งถ้าเราจะใส่เสียงเราก็กดตรงที่เพลงได้เลยนะคะ สามารถแยกเสียงแล้วก็ใส่เพลงในแอปของเขาได้เลยนะคะทุกคน แต่เรารู้สึกว่ามันยังไม่ smooth นะคะ เราก็จะมาใส่เอฟเฟกต์เพิ่มนะคะ เอฟเฟกต์นะคะ เอฟเฟกต์ที่เราจะใช้นะคะก็คือ นี่นะคะ อันนี้นะคะ ล่างสุดเลย กดถูก นี่นะคะให้มันเต็มคลิป ก็ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เราก็มาใส่เพลงแล้วก็ทำอะไรได้ตามปกติเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามมาให้เขาด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนการทำวิดีโอให้ชัดดู smooth ดูนวล แล้วมันก็ได้แนวแบบเหมือนการ์ตูนเลยอะแล้วมันดูสวยมากอะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน